หยิบดอกไม้ วางบนกระดูกน้ำอบพรมด้วยนะครับ เสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบที่พาน มีเหรียญซื้อ ดึงดอกกุหลาบสามดอกเลยได้ครับคนน้อยดึงไปสามดอกท่านละสามดอกนะครับเชิญครับเดินออกมาครับ หยิบดอกไม้โรยบนกระดูก เสร็จแล้วก็น้ำอบพรมนะครับ น้ำอบพรมเสร็จดึงดอกกุหลาบท่านละสามดอก ถ้าคนมากก็คนละดอกถ้าคนน้อยก็สามดอกได้นะครับ อยู่ที่จำนวนคนนะครับ วันนี้เป็นเรือลำใหญ่นะครับ
ไม่ถือไว้เลย
หยิบดอกไม้โรยบนอัฐิ เสร็จแล้วก็น้ำอบพรม เสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบถือไว้ท่านละสามดอกนะครับ เมื่อครบมาทุกคนนะครับผมนาวาเอกวิโรจน์นะครับ จะกล่าวนำฝากอัฐิและอังคารของคุณจิตติมาทาปิยานนท์ เพื่อฝากไว้กับเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดรนะครับ เสร็จแล้วเราจะลอยฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือเป็นหลักนะครับ เชิญครับ
เนี้ยเลยแหละน้อง จริงๆก็จะใส่แดงนะ แต่ก็ใส่เองไม่ใช่เหรอ ก็ใส่เอง